สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว Airpods Pro นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วด้วยครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันก่อนดีกว่านะครับ นี่นะฮะ ตัวเครื่องนะครับ อาจจะมีรอยบ้างครับเล็กๆน้อยๆเนาะ แต่มีผลในการใช้งานนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม ตัวนี้ประกันเหลือนะครับ ประกันเหลือนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ โอเค มาดูเกี่ยวกับ ตัวข้างในกันดีกว่านะครับ นี่ครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ นี่นะฮะ นะครับ โอเคนะฮะ มาดูเกี่ยวกับตัวหูฟังกันบ้างดีกว่านะครับ นี่ครับ นี่นะฮะ ดูกันช้าๆชัดๆนะครับ นี่นะฮะ มีรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าใช้งานได้ปกตินะครับ ย้ำนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ อุปกรณ์ก็มีเท่านี้เลยนะครับ ก็มีเป็นตัวสายชาร์จนะครับผม ราคาไม่แพงนะครับ จับจองเป็นเจ้าของนะครับ ซื้อไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ เจ้า Airpods Pro ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องนะครับ จะแจ้งที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยเนาะ รวมๆคือพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะครับ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ ราคาไม่แพงนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ